เมืองนครพนม เอกลักษณ์ของแสกนะคะก็คือการละเล่นพื้นบ้านนั่นก็คือแสกเต้นสากก็ลักษณะแสกเต้นสากนี่ก็จะคล้ายๆราวกระทบไม้นะคะ ก็จะมีภาษาถิ่นซึ่งเป็นภาษานะคะ ของ พื้นบ้าน ของไทยแสกค่ะ ก็จะมีอาหารการกินนะคะก็มีงานประเพณี ก็ต้องขอบคุณท่านในอำเภอเมืองนครพนมนะคะ และคณะ อำเภอเมืองนครพนมทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้แต่งตัวสวยงามมากนะคะ ถือว่าเป็นบุญญาบารมีมาร่วมบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราชในวันนี้ จะต้องใช้ดนตรีที่บรรเลงเองนะคะ ใช้ดนตรีที่บรรเลงเอง ซึ่งเป็นดนตรีพื้นบ้านสนุกสนานค่ะ ถ้าใช้ไมโครโฟนมารับตรงนี้เลยนะคะ ใช้ไหมคะ ใช้กี่ตัวคะ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองทดสอบ
ให้ก็ดีครับ ครับผม
ซึ่งการแสดงชุดนี้นะคะ เป็นการแสดงในชุดแสกเต้นสากใช้ประกอบขบวนที่นำเข้ามาบวงสรวงด้วยนะคะ เป็นการเล่นดนตรีสดๆค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ ชนเผ่าไทยแสกอำเภอเมืองนครพนมขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ เชิญค่ะ
อาสามารถเมืองไทยแสกน่าอยู่ ศาลเจ้าปู่องค์มูที่ศักดิ์สิทธิ์ ใช้ชีวิตกับเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เคียงแม่น้ำโขง สะพานเชื่อมโยงอินโดจีน ท้องถิ่นกระชังปลา สุขหันษา แสกเต้นสาก อร่อยปากเมี่ยงตาสัว
โอ้ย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  การเต้นก็จะเป็นจังหวะช้าไปหาจังหวะเร็วนะคะ แล้วก็จะมีเพลงประกอบเป็นภาษาไทยแสกนะคะ แต่โบไทยแทกเที่ยวเคียกมาแต่เด่นไกล อยู่บันไทยป้องให้ระให้ยวนเงา ประเพณีเคยมีสักสากถวยเจ้า หลังพอเอาแสกสากอวดถวยเหอน้อม โบให้สวยสอทอพันเทียนทูบรอกไม้ น้อมเท่าไร องค์วัวเจ้าจอมเคียกูรุกรานข้าขอนอบน้อม และขอยอมพลีชีพเพื่อเผ่าแทกไทย